มหามงคลสมัย แห่งวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบอีกคำลบหนึ่ง ในวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ข้าพระพุทธเจ้านายนิยมศรีวิเศษ นายกสมาคมข้าราชการบำเหน็จบำนาญอำเภอน้ำพอง ในนามของคณะกรรมการและสมาชิกสมาคม มีความปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานถวายพระพรชัยมงคล ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากล อานุภาพแห่งพระสยามเทวาธิราช และพระบรมเดชานุภาพแห่งสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลประทานพร ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย ข้าพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานพระราชานุญาตเบิกตัวนางจิราพรชาดี นำกล่าวบทอภิวาทราชสดุดีณโอกาสนี้
ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เหล่าสมาคมข้าราชการบำนาญทั้งปวง ใจทุกดวงน้อมถวายพระพรชัย สมเด็จพระบรมราชินีนาถสิริกิติ์ ทรงพิสิทธิ์ชัชวาลทุกกาลสมัย เป็นยอดยิ่งมิ่งขวัญของคนไทย ศูนย์รวมใจรวมคุณค่ามหาชน ทรงสรรสร้างป่ารักน้ำล้ำเลอค่า สถาปนาศิลปาชีพไทยวิไลผล พระปรีชาขจรไกลในสากล นิกรชนสุขใต้ร่มพระบารมี น้อมอัญเชิญพระสยามเทวาธิราช วโรกาส 92 พระชันษาสง่าศรี ด้วยดวงใจ จงรักน้อมภักดี ขอทรงมีพระชนม์ยิ่งยืนนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะสมาชิกสมาคมข้าราชการบำเหน็จบำนาญอำเภอน้ำพอง
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
When they really, truly
If the love is true, baby.